พระเอกดังไม่อายทำกินโพสต์ประกาศหาโกดังเล็กๆจะเป็นพ่อค้า เต็มตัว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่พระเอกดังที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบรายได้และอาร์ตอย่างพุทธนั่นเองตั้งแต่เปิดกิจการของหมูกรอบนี้ก็ขายดีน้ำเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว ล่าสุดก็กระแสที่ รอบนี้ก็จนทำให้หนุ่มอาร์ตนั้นก็ออกมาประกาศซื้อห้องแถวเพื่อนำกิจการเลยทีเดียวพร้อมที่ยังจะเปิดสอนวิชาอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวนั้นเขียนบอกว่า ครบกวนด้วยนะครับ ใครมีเข้ามาก็ขอแบบนะค่าน้ำค่าไฟและพร้อมด้วยนะครับ ถ้าได้ก็จะเปิดสอนการทำหมูกรอบด้วยถ้าท่านใดสนใจเรียนรอได้เลยนะครับ แต่ขอหาทางก่อนแบ่งปันอาชีพ รบกวนใครมีตึก2ชั้นที่มีพื้นที่หรือโกดังเล็กๆ100 เมตรหรือ150 ครวน อยากจะได้เส้นถนนเอชัยและสมุทรสาครและผมจะขยายการผลิตให้คุณขายหมูกรอบ